ภูธรภาคหนึ่งนะครับนะที่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตาแล้วก็พันตำรวจโทปฐมพงศ์มีอยู่นะครับนะในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตรา 157 นะครับ ในกรณีที่นะครับ บุคคลดังกล่าวนะครับ ที่ผมเอ่ยมาข้างต้นเนี่ยนะครับ ไม่ดำเนินคดีกับนะครับร้อยตำรวจเอกนะครับชยุทธนะครับนะร้อยตำรวจเอกชยุทธเนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้นะครับ นะก็คือเป็นคนที่ปลอมนะครับ เอกสารรายงานสืบสวน ไปขอศาลออกหมายจับที่ศาลจังหวัดชลบุรี โดยมีการปลอมเอกสารราชการทั้งฉบับ ทั้งปลอมลายเซ็นของนะครับน้องโบนะแล้วก็ปลอมลายเซ็นของตำรวจและกระทั่งการออกเลขนะครับ ที่ไปขอศาลออกหมายจับก็เป็นการออกเลขปลอมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวการสำคัญในคดีนะครับ เป้กับพวก 140 ล้านนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกนะครับนะทั้งหมดที่เอ่ยขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเอาชยุทธเนี่ยมาสอบเป็นพยานนะครับ ไม่ได้สอบในฐานะผู้ต้องหานะซึ่งตามกฎหมายนะครับ การเป็นพยานเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นบุคคลที่นะครับ มีความผิดเพียงเล็กน้อย และต้องขออนุมัตินะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนนะครับนะในคดีนี้นะครับ แต่กลับปรากฏว่าเอาชยุทธเนี่ยมากล่าวหาตำรวจนะครับ ทั่วไปหมดนะ แล้วก็ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีการระบุไว้เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 นะครับว่าคดีนี้เป็นคดีพรบอุ้มหายนะครับนะดังนั้นเนี่ยทั้งหมดนะครับ จึงมีความผิดตามมาตรา 157 นะเพราะว่าไม่ดำเนินคดีกับชยุทธนะครับ ในข้อหาเป็นนะครับเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ แล้วก็ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมนะครับ ในคดีนี้นะครับนะแล้วก็รวมถึงนะครับไม่ดำเนินการตามนะครับพรบอุ้มหายนะวันนี้เลยมาดำเนินคดีที่ปปนะครับนะในคดีดังกล่าวนะครับ